เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนายกมลรอดคล้ายบอกว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐ.ได้ทำข้อมูลไว้ 5 ประเด็นครับเพื่อนำเสนอต่อพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายผบ.ทร.และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนใหม่พร้อมด้วยดร.กฤษณพงศ์กีรติกรรัฐมนตรีช่วยว่าการศึกษาธิการนะครับและพลโทสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รองเสนาธิการทหารบกและรัฐมนตรีช่วยอีกหนึ่งคนครับ ประเด็นสำคัญที่จะนำเสนอคือนโยบายเรียนฟรี 15 ปีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับซึ่งปัจจุบันทางสพฐ.สามารถบริหารจัดการเรียนฟรี 15 ปีโดยไม่มีปัญหาในภาพรวมนะครับที่สพฐ.เป็นกังวลคือปัญหานักเรียนต่างด้าวที่เข้ามาเรียนในสถานศึกษาไทยทั้งระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาซึ่งปัจจุบันนะครับมีตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 180,000 คนและมีแนวโน้มว่าภายใน 3 ปีนี้จะเพิ่มเป็น 250,000 คนครับ ตามหลักการแล้วเด็กไทยทุกคนนะครับจะได้สิทธิ์เรียนฟรี 15 ปีหากโรงเรียนไหนมีเด็กต่างด้าวมาลงทะเบียนเรียนสพฐ.ก็จะจัดสรรงบประมาณรายหัวให้กับนักเรียนต่างด้าวด้วยแต่เด็กต่างด้าวบางส่วนนะครับจะย้ายเข้าย้ายออกจากโรงเรียนบ่อยไม่ได้มาลงทะเบียนเรียนตั้งแต่ต้นภาคเรียนจึงไม่ได้รับการจัดสรรเงินรายหัวโรงเรียนก็ต้องใช้วิธีเกลี่ยเงินแทนครับ หากจำนวนนักเรียนต่างด้าวเพิ่มมากกว่านี้นะครับโรงเรียนคงใช้วิธีเกลี่ยเงินไม่ไหวสพฐ.จึงเห็นว่าควรต้องหารือปัญหานี้อย่างจริงจังกับสำนักงบประมาณและกรมบัญชีกลางเพื่อจัดทำเป็นแนวทางในการจัดเรียนฟรีให้กับเด็กต่างด้าวต่อไปครับ